สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เราจะมาดูดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ เป็นไงบ้างชาวตุลสบายดีไหมเอ่ย วันนี้มาดูดวงกันดีกว่าเนาะ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวตุลด้วยค่ะ ชาวตุล เหมือนในอดีตคุณกำลังเจ็บปวดเรื่องบางอย่างมา ซึ่งจะดูจากหน้าไพ่จะเป็นเรื่องความรักนะ <coughs> เหมือนที่ผ่านมาคุณพยายามประคับประคอง ความรักความสัมพันธ์ มาโดยตลอด มีอะไรคุณก็นิ่ง คุณรับรู้อะไรมาคุณก็นิ่ง แต่พอถึงที่สุดแล้ว มันไปไม่ไหวนะคุณกับเขาก็ได้ต่างฝ่ายต่างแยกทางกันไป แล้วคุณก็เจ็บปวด ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น <coughs> มาปัจจุบัน ความเจ็บปวดแน่นอนว่ามันยังคงอยู่ แต่ว่า สถานการณ์ในตอนนี้มันมีการเริ่มต้นใหม่ของอะไรหลายๆอย่าง ทั้งมีการเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดี แม้ในใจลึกๆคุณจะเจ็บปวด แต่คุณก็รู้สึกดีกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่เข้ามา เขาคอยตามคุณคอยดูแลคอยเทคแคร์คุณตลอดเวลา ทำให้ <coughs> สภาพจิตใจของคุณและสถานการณ์ของคุณในตอนนี้เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คุณเข้มแข็งขึ้น นะ สตรองขึ้น เข้มแข็งขึ้น ความรู้สึกด้านต่างๆคุณก็ดีขึ้นนะ คุณคิดว่าความรักครั้งนี้น่าจะเป็นแบบ ความรักที่โชคชะตานำพา คู่ชีวิตมาให้กับคุณนะ คุณมองว่าคนนี้เป็นคู่ชีวิต ที่คุณตามหานะ แต่แม้ในใจคุณจะคิดอย่างนั้น แต่คุณก็นิ่ง นะ เพราะคุณกำลังรู้ท่าทีอยู่ว่า <coughs> ใช่จริงหรือเปล่านะ เพราะคุณไม่ต้องการกลับไปเจ็บปวดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้คือด้วยความที่คุณเป็นผู้เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่แกร่งนะ ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง แต่ในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่คิดมากนะคะ ถ้าถามว่าตอนนี้คุณโอเคไหม คุณโอเคในทุกด้านนะ บางท่านไม่มีความรัก ก็อยู่ได้ เพราะคุณมีงานมีเงินที่ มีงานที่มั่นคง มีเงินที่เหลือกินเหลือใช้นะ ชีวิตคุณน่ะดี <coughs> เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปกังวลกับอะไรมากมายนักก็ได้นะคะ <coughs> Move on เนาะ สำหรับท่านที่เจออะไรแย่ๆมาในชีวิตอย่างเงี้ย โดยรวมหลังจากนี้ไปเหมือนจะเหมือนฟ้าหลังฝนอะที่มันจะดีขึ้นไปลำดับนะคะ <coughs> อ่า เดี๋ยวต่อไปดู เป็นรายหัวข้อเนาะ ขอไพ่ห้าใบให้กับสุขภาพชาวตุลด้วยค่ะ สุขภาพจิตสุขภาพใจช่วงนี้เหมือนอยู่ในช่วงที่คุณรักสันโดษนะ บางท่าน <coughs> ปลีกตัวออกไป ศึกษาต่อหรือว่าไปศึกษาคอร์สสั้นๆเพิ่มเติมนะ เพื่อพัฒนาตัวเองให้ ดียิ่งขึ้นให้ความรู้มากยิ่งขึ้น บางท่าน ปลีกตัวไปบวช ศึกษาธรรมะ เพราะเบื่อ กับรอบข้างเบื่อกับ คน <coughs> ที่อยู่รอบๆอะไรก็ไม่รู้อ่ะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ประดังประเดเข้ามาคุณก็เบื่อคุณก็เลยปลีกวิเวกไป บวชดีกว่า นะ ก็เป็นความคิดที่ดีไปนั่งสมาธิไปทำจิตใจให้สงบไปทำบุญเนาะ บางท่านอยู่ในช่วงปลีกวิเวกมาไม่ใช่อะไรมาอยู่กับสัตว์ มาเล่นแมวมาเล่นหมา <coughs> ก็แบบ วันหยุดเพื่อนพระชวนไปสังสรรค์เฮฮาคุณก็ปลีกตัวมาอยู่กับสัตว์เลี้ยง เป็นทาสแมวทาสหมาไปเนาะมาเล่นกับมันให้อาหารมันอะไรอย่างเงี้ย บางท่านติดเกม <laughs> นะติดเกมก็แบบมาติดซีรีส์ ใช้ชีวิตสบายๆสุขภาพนะ คือด้วยความที่สุขภาพจิตสุขภาพใจช่วงเนี้ยคุณค่อนข้างแบบ สันโดษอ่ะ มันก็เลยค่อนข้างสงบ <coughs> บางท่านปลีกตัวมาออกกำลังกายอ่า แล้วทีนี้แต่ด้วยความที่สุขภาพจิตสุขภาพใจคุณค่อนข้างสงบนะสุขภาพกายคุณก็เลยดีไปด้วยไงบางท่านปลีกตัวมาออกกำลังกายร่างกายคุณก็แข็งแรงขึ้น บางท่านตั้งครรภ์อยู่นะ คุณก็ปลีกตัวออกมา ทานอาหาร บำรุงครรภ์หรือว่า มาทำอะไรที่พัฒนาการเด็กในครรภ์นะ มันเกี่ยวกับการปลีกตัวและการมาอยู่อย่างสันโดษอย่างสงบนะ โดยรวมคือมันไม่มีอะไรแบบน่ากังวลคือช่วงนี้คุณอยู่ในช่วงสบายๆไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะไหนนะคะ ก็โอเคเนาะชีวิตก็โอเคดี <coughs> บางท่านปลีกตัวมาอยู่กับธรรมชาติอย่างเงี้ย ก็โอเค ขอไพ่ห้าใบให้กับการเงินชาวตุลด้วยค่ะ การเงิน เหมือนคุณเพิ่งประสบความสำเร็จในการลงทุนอะไรบางอย่างมาหรือเปล่านะ ตอนแรกคุณน่ะสองจิตสองใจที่จะลงทุนอะไรบางอย่าง แต่คุณก็มุ่งมั่นในการศึกษาก่อนลงทุนนะ จนในที่สุดคุณศึกษาจนเรียบร้อยแล้ว คุณก็ลงทุนลงไป ปรากฏประสบความสำเร็จอย่างงามในการลงทุนมีกำไร ค่อนข้างดีทีเดียวนะ <coughs> คุณก็เลยแบบโอเค ตัดสินใจลงทุนทิ้งเงินไว้ในการลงทุน อันนี้บางท่านลงทุนใน กองหุ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ ปรากฏว่าพอลงปุ๊บ ทยอยลงนะ แต่คุณก็ไม่ได้ คุณก็ทยอยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งทุนเยอะเลยนะ แล้วคุณก็พอคุณวางกองไว้ปุ๊บ คุณก็เริ่มหันไปลงกองอื่นละ ลงก็หันไปลงทุนด้านอื่นละ คุณกระจายความเสี่ยงในการลงทุน <coughs> พอลงอันนี้ได้ระดับหนึ่ง คุณก็กระจายความเสี่ยงไปลงด้านอื่นบ้าง การลงทุนทุกอย่างทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ ด้วยความที่คุณกระจายการลงทุน ต่อให้การลงทุนกองนี้ไม่ประสบความสำเร็จ แต่อีกด้านหนึ่งก็ประสบความสำเร็จ คือมันจะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะ ด้วยความที่คุณศึกษามาเป็นอย่างดีทำให้คุณต่อให้ ไม่ประสบความสำเร็จในด้านหนึ่ง แต่อีกด้านหนึ่งคุณก็ประสบความสำเร็จนะคะ ก็โดยรวมก็ไม่มีอะไรน่ากังวลนะ อืม เพราะการลงทุนที่ค่อนข้างรอบคอบของคุณมันเปลี่ยนแปลงชีวิตคนนะ มีเงินกินเงินใช้มากขึ้นนั่นแหละ โอเค ขอไพ่ห้าใบ ให้กับการงานชาวตุลนะคะ การงาน เอาคนที่ทำงานประจำก่อนเนาะ <coughs> เหมือนบางท่านเป็นคนที่แบบ ด้วยความที่คุณสร้างผลงานไว้เยอะแยะเลยนะ ก็ทำให้ในที่สุด เวลาของคุณก็มาถึง หัวหน้า <coughs> คุณก็เห็น ถึงผลงานของคุณก็เลื่อนขั้นเริ่มตำแหน่ง หรือบางท่านก็เลื่อนเงินเดือนให้กับคุณ เพิ่มเงินเดือนให้กับคุณนะคะ ช่วงนี้คือคุณแบบรุ่งโรจน์มากในการทำงานนะ ถ้าใครยังไม่ได้คือแล้วมีผลงานเยอะๆก็เนี่ยเตรียมตัวได้อะไรสักอย่างอะแหละนะ ไม่ว่าจะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าขึ้นเงินเดือนก็ตามนะ คุณจะได้ไปเลื่อนไปตำแหน่งที่สูงขึ้นเลื่อนเงินเดือนมากขึ้น ทำให้ชีวิตคุณสบายมากขึ้นนะสำหรับใครทำฟรีแลนซ์ธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้งานเงินมาก็ค่อนข้างเยอะ <coughs> นะ และด้วยความที่คุณหมั่นเพียรขยันตั้งใจจริงด้วย ทำงานให้ลูกค้า ดีลกับลูกค้าทุกอย่าง โอเคดีมาก จนปากต่อปากตอนนี้ทำให้คุณมีงานเต็มไปหมด นั่นหมายถึงงาน นั่นหมายถึงเงิน มีออเดอร์เข้ามาไม่รู้จักหยุดหย่อน ก็ทำให้คุณมีงานมีเงินมากมาย ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจของคุณนะ <coughs> โดยรวมคือการงานคือมันไม่มีอะไรน่ากังวลการงานดีมากนะ แล้วก็ชีวิตคุณก็ค่อนข้างแบบละลามากในช่วงนี้นะ งานเงินเข้ามาไม่ขาดนะ ชีวิตดีเลยอ่ะ อืม โอเค ขอไพ่ห้าใบให้กับความรักชาวตุลนะคะ ความรัก <coughs> คนโสด คนคุยเยอะนะเนี่ย เอาจริงๆ อ่า ไม่ใช่ว่าไม่มีเข้ามาเลยนะ คนโสดคือคนคุยเยอะมาก แต่คุณยังไม่ตัดสินใจไงว่าจะเลือกใครนะ ความรักของคุณก็มีเข้ามาเรื่อยๆ มีคนยื่นความรู้สึกดีๆอะไรให้คุณเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ชีวิตดีชีวิตโอเคมากนะ คือคุณก็แค่ช่วงนี้คุณคุณก็รอดูนะว่าใครที่จะเป็นตัวจริงของคุณใครที่จะเป็นคน ที่คุณคิดว่าเออคนนี้แหละเราจะใช้ชีวิตคู่ร่วมด้วยนะ <coughs> แต่โดยรวมคือมันไม่มีอะไรน่ากังวลนะ อืม คนที่เข้ามาก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีคุณก็เลือกเอาละกันว่า ใครโอเคที่สุดนะคะ สำหรับคนมีคู่ บางคนที่รอน้องน้องมาแล้วนะ บางท่านก็กำลังตั้งครรภ์อยู่เนาะอ่า บางท่านก็ <coughs> เตรียมตัว เตรียมเงิน เตรียมทรัพยากรสำหรับ เลี้ยงเด็ก บางท่านก็มีลูกแล้ว มีครอบครัวอะไรเรียบร้อยแล้วก็ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวกันไป คือโดยรวมคือไม่มีอะไรต้องกังวลนะมีบางท่าน คิดมากนะ คิดว่าความสงบอย่างเงี้ยมันจะอยู่ไปจนถึงเมื่อไหร่ คุณไม่ต้องไปคิดเยอะ คุณมองแค่ปัจจุบันก็พอนะ อยู่กับปัจจุบันแล้วก็มีความสุขอยู่กับปัจจุบันแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ ไม่ต้องไปคิดมากซีเรียสอะไรนักหรอก ชีวิตมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะ โอเค <coughs> จบลงไปแล้วสำหรับคำทำนายของชาวตุล ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ เวลาลงคลิปจะได้ดูก่อนใคร คลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ